สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรพลศิริอนันต์ม.6/7 เลขที่ 26 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์นะครับนำเสนอครู Wiwat Sriveerachai รายวิชาสศลา33101 ทัศนศิลป์ 3 นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพ Girl with a Pearl Earring นะครับ หรือว่าสาวใส่ต่างหูมุก ขนาดของภาพนะครับก็คือ 44.5 เซนติเมตรคูณ 39 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งภาพนี้เป็นของศิลปินที่มีชื่อว่าโยฮันเนส เฟอร์เมนะครับ เทคนิคที่ใช้ของภาพนี้ครับก็คือใช้สีน้ำมันวาดลงในผ้าใบนะครับ แนวการคิดในการสร้างสรรค์นะครับก็คือเป็นผู้หญิงในอุดมคติของศิลปินนะครับ ความหมายของภาพนี้ไม่ได้บอกนะครับว่ามีความหมายอย่างไร แต่ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงผู้หญิงในอุดมคติของเขาก็ได้ครับ การตีความของภาพนี้นะครับ มันตีได้หลายความหมายนะครับ เช่น การหลงไหลในภาพนี้ การเรียนรู้และการเข้าใจนะครับ การใช้ทัศนธาตุทางศิลปะนะครับ จะทำให้เราเห็นผู้หญิงได้ชัดขึ้น เพราะว่าฉากหลังจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งตัดกับตัวภาพทำให้ผู้หญิงดูโดดเด่นขึ้นครับ ด้านสาระของเนื้อหานะครับ ได้แสดงถึงการวาดภาพของผู้วาดโดยชัดเจนนะครับ ที่จะสื่อให้ตัวของผู้หญิงได้เห็นชัดขึ้นมาจาก background นะครับ ด้านอารมณ์นะครับ ก็ดูสวยงามและแตกต่างจากรูปวาดทั่วไปครับ ดูโดดเด่น ดูดึงดูดให้ผู้คนหลายๆคนหลงไหลในภาพนี้ครับ สรุปนะครับทำไมผมถึงเลือกภาพนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นดูหลงไหลและดูสวยงามมากครับ ข้อดีก็คือความสวยงามทำให้ตัวของนางแบบเห็นชัดนะครับ ส่วนข้อด้อยนะครับก็คือศิลปินที่วาดนะครับคำนึงถึงตัวเองมากเกินไปครับ ซึ่งอาจจะมีหลายคนที่ไม่ชอบภาพนี้ หรือไม่ใช่อุดมคติของตัวเองก็ได้ครับ การถ่ายทอดความงามได้ดี การพัฒนาหรือตัดสินผลงานนะครับ ควรจะเพิ่มส่วนประกอบมามากกว่านี้ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ และผลงานนี้แสดงให้ถึงคุณค่าในด้านจิตใจของคนในสังคมนะครับ ขอขอบคุณและจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ